Thairubik Solve your cube, solve your life.
OLL กรณีที่ 20 ครับ จะเหมือนกับกรณีที่ 19 เพียงแต่มันจะสลับด้านกันนะครับผม กรณีที่ 19 จะอยู่ฝั่งขวานะครับ กรณีนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมว่าวิธีการดูที่ผมบอกไปก็คือ ให้เราหันด้านที่มีสีเหลือง 3 ชิ้นไปทางข้างก่อน ในขณะเดียวกันก็ให้บูมเมอแรงเนี่ยอยู่บนซ้ายหรือบนขวา แล้วแต่กรณีไปนะครับผม กรณีนี้อยู่บนซ้ายนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่จะต้องเป็นสีเหลือง 2 ชิ้นนะครับ วิธีการแก้ก็คล้ายๆกับกรณีที่ 19 ครับ เพียงแต่เราจะหันมาทำด้านซ้ายกันนะครับ กรณีที่ 19 เราทำด้านขวานะครับ มาดูกันนะครับ ซ้ายขึ้น พร้อมชั้นกลาง หัวซ้าย ซ้ายลง 2 ครั้ง พร้อมชั้นกลาง หัวขวา ซ้ายขึ้น 2 ครั้ง พร้อมชั้นกลาง หัวขวา ซ้ายลง 2 ครั้ง พร้อมชั้นกลาง หัวซ้าย แล้วก็ซ้ายขึ้น พร้อมชั้นกลางครับ มาดูกันอีกสักรอบครับ กรณีที่ 20 นี้ เราสามารถใช้กรณีที่ 19 เราสามารถใช้สูตรของกรณีที่ 19 ในการ set up ให้เป็นกรณีที่ 20 ได้นะครับผม มาดูวิธีแก้รอบที่ 2 กันเลยนะครับ ซ้ายขึ้นพร้อมชั้นกลาง หัวซ้าย ซ้ายลง 2 ครั้งพร้อมชั้นกลาง หัวขวา ซ้ายขึ้น 2 ครั้งพร้อมชั้นกลาง หัวขวา ซ้ายลง 2 ครั้งพร้อมชั้นกลาง หัวซ้าย แล้วก็ซ้ายขึ้นพร้อมชั้นกลางนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับกับ OLL กรณีที่ 20 ครับพบกันใหม่กรณีหน้าครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ